รีวิวรถขุดนะครับ ยี่ห้อ Komatsu มือสองแต่ว่าใช้งานได้ดีมาก ซื้อมาจากร้าน จำชื่อร้านไม่ได้ร้านเจนนะร้านเจน เจน ร้านชิดร้านเจนเนาะอยู่ที่พระแท่นจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็คุ้มค่าดีนะครับ ให้คนแก่ไม่ต้องออกแรงเยอะ ใช้แทนแรงงานได้ หลายคนนะครับ ไม่ต้องยกมุ้งกี่ให้เหนื่อยนะ สามารถแทนแรงงานได้ สบายๆนะครับ ทั้งยก ทั้ง ตักได้หมดนะครับ ก็เหนื่อยแค่โยกมือ นิดเดียว นะครับ แล้วเขาก็ทำสีให้ใหม่ด้วยนะครับ ก็บริการค่อนข้างดี ร้านเจนแทรกเตอร์นะ น่าจะชื่อนี้เจนแทรกเตอร์ บริการส่งถึงที่ด้วยนะครับ ก็ซื้อให้พ่อเพราะว่าเขาก็ หยุดทำงานไม่ได้เนาะบอกให้หยุดก็หยุดไม่ได้ก็เลยต้องซื้อ ให้เบาแรงเขาแล้วกัน ก็ happy ไปนะครับ ชอบมาก ใช้งานเราน้อยลงด้วยดีจัง <laughs> โอเค